สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ Karla Mädchen ไทยในเยอรมันทุกๆคนนะคะ วันนี้ Mama ต๊อยมากินตำแตงนะคะ มีหลายๆคนเคยถาม Mama ต๊อยว่าไม่เคยเห็น Mama ต๊อยแบบ ถ่ายคลิปเกี่ยวกับการกินข้าวกินอะไรเลย Mama ต๊อยก็กินตามปกติค่ะ วันนี้ตำแตงนะคะตำแตงเผ็ดๆ ไม่เผ็ดเท่าไหร่หรอกพริก3 เม็ดแล้วก็ผักนะคะ ผักสลัดนะคะ Mama ต๊อยก็กินตำแตงประมาณนี้ แตง1ลูก Mama ต๊อยตำได้4ครั้งนะคะ ก็คือครั้งหนึ่งก็ประมาณเท่านี้นะคะ ก็ได้1จานก็กินแค่นี้กับผักสลัดนะคะ มันก็อร่อยแล้วก็ อิ่มด้วยนะคะ ทีนี้เรามากินกันเลยนะคะ แซ่บๆค่ะ น้องกินกับผักสลัดนะคะ ผักสลัดอร่อยมีประโยชน์นะคะ จริงๆ Mama ต๊อยชอบสีนี้มากกว่า แต่ว่า วันนี้ที่ไปซื้ออ่ะ มันหมดแล้วเหลือสีม่วงมานะไปสีม่วงมาด้วย อันนี้ก็คือเหลือนิดเดียว อันนี้คือของเก่าที่เหลืออยู่ในตู้เย็นนะคะ มาซื้อวันนี้มันหมดเหลือแต่สีม่วงนะคะ สีม่วงก็อร่อยเหมือนกัน แล้วแต่คุณชอบนะ เวลา ของที่ Mama ต๊อยจะซื้อติดบ้านไว้ตลอดก็คือมีแตงกวา มีมะนาว มี มะเขือเทศนะคะ แล้วก็ กระเทียมสำหรับใส่ส้มตำเนี่ยค่ะ แล้วก็แครอทนะคะ แครอท อันนี้ตำแตงใส่แครอทนะคะ เพิ่มสีสันนะคะ อร่อยค่ะ ผักกรอบๆนะคะ อร่อยจริงๆค่ะ Mama ต๊อยจะตำแตงทุกวันค่ะ บางวันก็ตอนกลางวัน บางวันก็ตอนเย็นแล้วแต่ว่าสะดวก แต่ตำทุกวันค่ะ วันละมื้อนะ แต่ถ้าวันไหนออกไปข้างนอกไปทำงานข้างนอกก็ไม่ได้กิน ไม่ได้ตำ ก็กินอาหารข้างนอกทั่วไป มะเขือเทศนะคะ ตำแตงของ Mama ต๊อยไม่ได้ใส่อะไรกุ้งก็ไม่ได้ใส่นะคะ ง่ายๆก็คือมีแตง มีแครอทนะคะ มีมะเขือเทศ มีมะนาว แล้วก็มีปลาร้าพี่ไม้นิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วก็หอยดองค่ะ น้ำปลา Mama ต๊อยก็ไม่ใส่ น้ำตาลก็ไม่ใส่ ชูรสก็ไม่ใส่นะคะ
Mama, Mama,
รอลูก
คาร่าไม่กินนูเดิล
โอเคค่ะลูก คาร่า กินนูเดิลนะคะ คาร่าอิ่มแล้ว คาร่าบอกว่าไม่กินแล้วค่ะ นะคะ ถามว่าเผ็ดมากไหม ปกติแต่ก่อน Mama ต๊อยไม่กินเผ็ดนะ กินอะไรก็พริกติด กินอะไรก็พริกติดครกค่ะ แต่อันนี้คือ3เม็ด บางคนก็บอกว่าเผ็ด บางคนก็คือไม่เผ็ดเลย มาต้อยว่าโอเค แต่ป้าป้าคงมาต้องพริก5เม็ดนะคะ ก่อน มาต้อยจะชอบแบบ ผักสลัดสีนี้มากกว่า กินมาไปหรือเปล่า <laughs> Mama ต๊อยจะเป็นคน กินข้าวไวอะค่ะ กินข้าวกินอาหารอะไรกินไปแป๊บเดียวก็พอก็อิ่มละ ไม่ได้กินนาน กินเสร็จก็ชอบเดินค่ะ ไม่ชอบนั่งอยู่เฉยๆ ไม่อะไรนะ ชอบทำโน่นทำนี่ไป วันนี้ไม่ได้ออกไปข้างนอก นอกจากไปรับคาร่าที่โรงเรียน ก็เลยไม่ได้อัดคลิปไม่ได้อะไร นะคะ ก็เลย ไหนๆเราก็ตำแตงกินตำแตงทุกวันละ อัดคลิปกินตำแตงดีกว่า เพราะว่า มีหลายคนเรียกร้องมาว่าอยากเห็น Mama ต๊อยกินข้าวว่าจะเป็นยังไง Mama ต๊อยกินเหมือนทุกๆคนนะคะ <laughs> กินเหมือนทุกคนเลย ถ้าเป็นขนมปังอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ มีดกับส้อมนะคะ เหมือนกับบ้านที่แบบเป็นมาดามทั้งหลายอะค่ะ อร่อย ก็มาต้อยเป็นคนกินแบบ กินไวนะคะ ถ้าอิ่มแล้วก็ไม่กินอันอื่นต่อนะคะ ไม่กินจุกจิกอะไม่ชอบกินจุกจิก อิ่มแล้วก็คือ อิ่มแล้วก็คืออิ่มอะค่ะ ไม่กินต่อนะคะ บางครั้งกินข้าว3 นาที 5 นาทีก็อิ่มถ้าวันไหน รีบไปทำงานกินขนมปังชิ้นเดียวนะคะ2 นาที 1 นาทีก็อิ่มละ กินแบบเร็วๆเลย กระเพาะไม่ทันได้อันนี้เลยนะกระเพาะไม่ทันได้ ย่อยเลยวิ่งค่ะ นะคะ กระเทียม มาจะใส่ไปอย่างนั้นแหละ <laughs> เพื่อแบบเพิ่มตำใส่กระเทียมอะไรเงี้ย แต่ใส่แล้วก็ไม่กินใส่กลีบเดียวนะกระเทียมเยอรมันมัน หัวมันโตเนาะใส่กลีบเดียวแค่นั้น ใส่แล้วก็เคี่ยวพริกก็เหมือนกันค่ะ ใส่แต่ก็ไม่กิน กินน้ำมันก็3 เม็ดก็เม็ด3 เม็ดก็เม็ดเอ้3 เม็ดก็เผ็ดนะคะพริกเนี่ย ดูจากปากของมาต๊อยได้เลย เผ็ดมาก <laughs> ผักกรอบๆอร่อยๆค่ะมีประโยชน์ค่ะผักสลัดนะคะ มาต๊อยกินไม่หมดละ ส้มตำหมดละ ผักยังไม่หมดเยอะ ต้นหนึ่งเลยนะ หมดเลยค่ะ เหลือแต่ มะนาว กระเทียม นะแล้วก็พริกนะคะ หมดเกลี้ยงนะคะ อร่อยเหลือแต่ผักนะคะผักก็แบบกรอบๆนะคะ มาต๊อยกินทุกวันนะกินกับผักทุกวันนะคะ อร่อยมากค่ะ จนแน่น อร่อยค่ะ ตำแตงใส่แครอทนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Karla Mädchen Thai ในเยอรมันและ Mama ต๊อยด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย